ก็รู้สึกเหมือนเดิมค่ะรู้สึกภูมิใจแล้วก็ประทับใจกับ ทั้งหมดนะไม่ว่าเด็กๆเยาวชนหรือว่ากลุ่มข้าราชการรวมทั้งผู้สื่อข่าว ซึ่งนั่งแล้วมีความสุขอะค่ะเพราะว่าทุกคนเนี่ยได้รับรางวัลอันทรงเกียรติเชื่อได้ว่าทุกคนก็ภาคภูมิใจในการทำดีนะทำดีเนี่ยทำต่อไป นะไม่ว่าจะมีอุปสรรคปัญหาแค่ไหนก็ต้องทำให้บรรลุล่วงไปเพื่อที่จะให้ อย่างที่บอกนะคะว่า ทุกคนเมื่อตั้งใจทำความดีสิ่งดีๆย่อมตอบแทนนะ แล้วก็สิ่งหนึ่งเนี่ย สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกให้ทุกคนได้ปฏิบัติก็คือ ถ้าตราบใดที่เราเป็นคนดีคนดีย่อมมองเห็นคนดีผอ.ภูมิใจนะคะกับ ที่คณะกรรมการได้ เรียนเชิญผอ.มาเป็นส่วนหนึ่งหรือส่วนหลักด้วยซ้ำนะเป็นหลักกับการคัดกรองกับผู้ที่จะเข้ามารับรางวัล และก็ผอ.ก็เชื่อว่าทุกคนที่ ได้รับรางวัลนี้ ต้องมีความภาคภูมิใจและก็นำรางวัลที่ได้เนี่ยไปพัฒนาชีวิตได้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปจากที่ดีอยู่แล้วนะก็ขอบคุณคณะกรรมการทุกๆท่านนะหน่วยงานทุกๆหน่วยงานทุกๆองค์กรแม้กระทั่งคุณเขาทรายนะ คุณเขาทรายและภรรยาก็ ดีใจแล้วก็ยังเข้ามาพูดคุยส่วนตัวกับผอ.ฟ้าก็ถือว่าน้องสื่อมวลชนทุกๆคนทุกสื่อที่ได้มารับรางวัลในวันนี้ทุกคนก็ล้วนแล้วแต่สมควรที่จะได้เพราะว่าการทำงานอยู่ในวงการสื่อก็ไม่ใช่เพิ่งทำวันสองวันนะคะก็ขอให้ทุกคนสู้ต่อไปและสิ่งสำคัญคำอวยพรอยากให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็สำคัญที่สุดก็คือให้มีเงินมีทองไหลมาเทมาเต็มกระเป๋าทุกๆคนนะคะขอบพระคุณค่ะ